มันมาแล้ว Siren Head มันอยู่ตรงกลางถนนเลย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
โอ้ยเดี๋ยวค่ะตกใจอะไรกันคะเนี่ยตกใจอะไรกันขนาดนั้นคะพอดีพี่กำลังจะไปเซเว่นเลยค่ะทางนู้นมันมีเรื่องอะไรเหรอคะ
พี่อย่าไปนะคะตรงนู้นมันมีเป็ด
เป็ด
มันไม่ใช่เปรตมันคือ Siren Head หรือว่าเปรตหัวลำโพง
มันก็เป็ดเหมือนกันนั่นแหละ
เออมันไม่เหมือนกัน
เป็ดเหรอคะเป็ดเฮ้ยมันมีเป็ดเหรออุ้ยตายแล้วนัดผู้ชายไว้หน้าเซเว่นด้วยอะเอายังไงดีเนี่ยเฮ้ยระหว่างผู้ชายกลับเข้าบ้านเฮ้ยไปบอกยายกุ๊กกุ๊กดีกว่าน้องๆก็รีบไปเลยค่ะไปเลยค่ะกลับบ้าน
งั้นหนูไปแล้วนะคะหนูกลัว
ยายกุ๊กกุ๊กไม่เป็ดกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยโดรนใหญ่เนี่ยอุ้ยครั้งที่แล้วอ่ะโดนบอกมาเดโลคอคาเดโลกินเกือบไม่รอดเนี่ยอุ้ยเกือบจะต้องใช้เจ้าโดรนเล็กซะแล้วสิอุ้ยน่ารักน่าสงสารสู้ๆนะ
กุ๊ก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 ช่วยฉันหน่อยสิ
เกือบชนทำไม
โอ้ยก็เนี่ยฉันนัดผู้ชายไว้ที่เซเว่นใช่ไหมแต่ก็มีเด็กๆอ่ะวิ่งมาบอกว่า Siren Head ออกอาละวาด
เฮ้ย Siren Head ออกอาละวาด
ใช่ กุ๊กกุ๊กเธอช่วยฉันบินโดรนส่องให้หน่อยสิว่า Siren Head มันไปหลับหรือยังอ่ะ
โอ้ย ก็ได้คือเธอจะเดินไปทางลัดที่ไปเซเว่นใช่ไหมที่เข้าป่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมีเปรต Siren Head อยู่เหรอ
ใช่เธอ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ Siren Head
Siren Head มันมาแล้ว
เฮ้ยแพตตี้ หลับเหรอ หรือว่าแพตตี้โดน attack จาก Siren Head เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอย่างนี้เราต้องบินโดรนเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวนะเตรียมโดรนก่อน
A few moments later.
โอเค drone time ได้เวลาโดรนแล้วทุกคนอันนี้เป็นถนนที่เป็นทางลัดนะที่เป็นเซเว่นที่ใกล้ที่สุดนะทุกคนเขาบอกว่ามีอันเปรตอะ Siren Head อะเดี๋ยวเราบินดูตรงต้นไม้นะทุกคน เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ เฮ้ยนี่เป็นบ้านคนน่ะ เฮ้ยซาไซ ถ้าเป็นเปรตนี่มันจะต้องสูงมากเลยอะ ทางซ้าย ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ลองซูมเข้าไปดูนะทุกคน เดี๋ยวนะหรือว่ามันแอบมันนอนอยู่ในต้นไม้ไงมันหลับหรือไปแล้วหรือเปล่าแพตตี้อาจจะเหมือนว่ามันหลับแล้วนะแพตตี้บอกอะ เฮ้ย แต่ Siren Head นี่มันเสียงน่ากลัวมากเลยทุกคนนะมันสามารถ attack เราให้แบบสลบได้เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้พี่อูนะคะบินโดรนไปตรงถนนเฮ้ยเดี๋ยวนะโดรนของเรามี attack ทุกคน ตรงนี้มันโผล่มา Siren Head มุมซ้ายของโดรนนะทุกคนเห็นไหมมันมาแล้ว นี่เป็นเวลาแบบน่ากลัวมาก Siren Head ของแท้ มันเรื่องตัวใหญ่แล้วดูหัวมันนี่เป็นหัวลำโพงอะทุกคนนะหัวลำโพงเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยทำไมโดนเราโดนปัดอะโดนจู่ๆก็โดนปัดเฉยเลยแสดงว่ามันมีพลังอำนาจเยอะมากเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวนะเราบินเอาใหม่นะเดี๋ยวนะบินขึ้นไปใหม่เอ้าจู่ๆมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทุกคนมันไม่อยู่ที่เดิมแล้วอะเฮ้ย เจ้า Siren Head นี่มันน่ากลัวมากเลยนะทุกคนนะแสดงว่าตอนนี้นะเปรตอะมันออกอาละวาดแล้วนะทุกคนนะทุกคนต้องระวังให้ดีนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตอนนี้พี่กุ๊กกุ๊กอะเริ่มกลัวแล้วนะทุกคนนะว่ามันแบบจะโผล่มาหรือเปล่าเฮ้ยนี่ตรงถนนนะคะตรงถนนนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ทุกคน มันอยู่ตรงถนนนี้หรือเปล่าที่เป็นถนนที่แบบว่าเขาวิ่งหนีกันอะ เฮ้ย ทุกคนมันมีการ attack โดรนมันเป็นเครื่องสัญญาณแสดงว่า Siren Head มันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยเดี๋ยวเรามองไปตรงถนนนะทุกคนนะโอเคตรงนี้เป็นตรงถนน ถนนที่เป็นรอยแตกแบบนี้แล้วก็มีสัญญาณสื่อเสียงแบบนี้ เฮ้ย มันมาแล้ว Siren Head มันอยู่ตรงกลางถนนเลยเฮ้ยอย่างนี้ใครจะไปผ่านได้ล่ะเฮ้ยว่าแล้วว่าทำไมน้องๆเขาถึงวิ่งหนีออกมาทุกคนเราลองบินเข้าไปใกล้ๆทุกคนตอนนี้พี่กูบินเข้าไปใกล้ๆ Siren Head แบบระยะ360องศา 4D เอาแบบชิดๆติดจออ้าว โดนสัญญาณพัง เฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนแล้ววะ โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เรามากลับมาที่ป่านะคะเฮ้ยพี่กูงงมากเลยเมื่อกี้มัน attack โดรนจนมันพังอะแต่ดีนะโดรนมันกลับมาได้นะโอ้เดี๋ยวนะแต่โดรนพี่กูรู้สึกเฮ้ยว้า มัน จะกินโดรนทุกคนตอนนี้ Siren Head มันกำลังจะกินโดรนเราโอ้ดูฟันมันดูหน้ามันตอนนี้มันใกล้ชิดติดจอเอ้า เอากลับมาแล้ว ว้า พี่กูบินโดรนมาด้านบนทุกคนอันนี้มันลูก Siren Head มันเดินอยู่ในป่า แสดงว่าตอนนี้ Siren Head มันอยู่กันเป็นครอบครัวมีทั้งพ่อที่อยู่กลางถนนมีทั้งแม่ที่อยู่ริมถนนแล้วก็มีทั้งลูกที่อยู่ในป่า แต่ว่าในป่า นี่มันมี Siren Head จริงๆเฮ้ยทุกคน มีของแท้แสดงว่าตอนนี้เราต้องงดออกจากบ้านก่อนนะคะโอเค เอา เปเต้ เปเต้ ตื่นได้แล้ว
โอ๊ย อะไรอะกุ๊กกุ๊ก
มี Siren Head เห็นแบบน่ากลัวมากมีเป็นครอบครัวเลย
Siren Head ไม่อยู่จริงเหรอ
เอ้า อะไรเนี่ยเฮ้ย Siren Head ไม่ได้หลับแต่คนหลับแล้วนี่ก็ปล่อยทิ้งไว้นี่เลยกันเฮ้ยน่ากลัว